คือเราจะบอกนะว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใช้ไฟกลางหรือถ้าไม่รู้วิธีนี้นะแล้วคุณไปทอดปลาสลิดแบบกะเจ้ากรอบๆบอกเลยว่ามันจะออกขมสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel เชฟแว่น and มนุษย์เมียนะคะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำปลาสลิดทอดกรอบค่ะอาจจะดูเหมือนว่าเป็นเมนูง่ายๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้วิธีทำนะทอดไปแล้วมันก็จะไม่กรอบนะคะยังเหลือความชื้นอยู่ในตัวปลาทำให้เก็บไม่ได้นานนะคะหรือว่าถ้าเกิดบางคนทอดซะกรอบจนเกินไปจนมันแข็งก็รับประทานแล้วไม่อร่อยนั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกให้ว่าทอดยังไงให้กรอบให้เก็บไว้ได้นานแต่ว่าไม่แข็งจนเกินไปนั่นเองค่ะถ้าเกิดอยากรู้แล้วว่าทำยังไงกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วเข้าไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
เพื่อติดตามไอเดียทำอาหารใหม่ๆอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดไลค์เชฟแว่นด้วยนะ
ส่วนผสมวันนี้มีไม่มากเลยใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างคะ
ก็จะมีปลาสลิดแดดเดียวนะครับ เต็มที่เลยนะทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ปลาสลิดที่เราจะใช้ในวันนี้เป็นของที่ไหนคะ
เป็นของสจเก๋าสิงห์บุรีนะครับ ซึ่งดูแล้วคือลักษณะปลาเนื้อแน่น แล้วก็ทำมาอย่างสะอาดเลยครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับ รู้สึกว่าจะตัดหางตัดครีบออกมาให้แล้วด้วยนะ เนื้อแน่นดีจริงๆ แล้วก็ดูแล้วลักษณะจะเป็นปลาสดนะ
ตัวใหญ่ด้วยนะที่สำคัญคือปลามันแบบเนื้อค่อนข้างจะหนานะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆสนใจอยากจะลองสั่งไปซื้อรับประทานดูก็เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปแล้วกันเนาะก็ลองไปสั่งกันดูได้นะคะซึ่งปลาอันนี้เขาทำมาแล้วดังนั้นเราก็จะตัดขั้นตอนในการเตรียมปลาอย่างอื่นไปได้เยอะเลยเนาะก็จะสะดวกมากขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อเป็นปลาสลิดตามตลาดมาเราแนะนำว่าให้ทำแบบโบราณนะซึ่งอันนี้คุณแม่เราพาทำก็คือว่าจะเอาปลาสลิดทั่วไปนะคะเอาไปคลุกๆด้วยน้ำปลาแล้วก็ไปตากแดดอีกหนึ่งแดดนะคะพลิก2ด้านนะเช้าฝั่งหนึ่งเย็นฝั่งหนึ่งนะคะแล้วค่อยเอามาทำตามนี้เนาะแต่ว่าอันนี้เราได้ของ
สจเก๋าสิงห์บุรีมาครับ
เราก็เลยจะไม่ต้องทำแบบนั้นเดี๋ยวข้ามขั้นตอนไปในขั้นตอนของการทอดเลยค่ะขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาทอดในรอบแรกก่อนนะคะคือมันจะต้องทอด2รอบนะแต่ว่าวิธีการจะแตกต่างกันนิดนึงเพื่อนๆต้องตั้งใจดูนะคะ
สำหรับวิธีการทอดนะครับให้เราตั้งไฟไปทางอ่อนนะรอให้น้ำมันร้อนครับ เสร็จแล้วให้เราใส่ตะไคร้ซอยนะ ลงไปเลย ถามว่าทำไมเราต้องใส่ตะไคร้ลงไปครับ เพื่อเป็นการดับกลิ่นปลาอีกรอบหนึ่งนะ พอเสร็จแล้วครับใส่ปลาสลิดของเราลงไปเลยครับ
สังเกตดูนะคะไฟไม่ได้แรงเลยนะใส่ลงไปปลาไม่มีการดีดฟู่ฟ้าเลยทั้งสิ้นนะคะไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเนาะ
มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ ให้เราทอดไปเรื่อยๆครับ จนกว่าปลาจะสุกประมาณ 80% นะครับ
อันนี้คือต้องบอกก่อนเพื่อนๆจะต้องพยายามใส่น้ำมันให้มันแบบท่วมปลานะคะอย่างอันเนี้ยมันจะเห็นว่ามีตัวหนึ่งที่ไม่ท่วมแต่ว่าไม่เป็นไรมันก็ใกล้ๆท่วมอะเนาะมันจะได้สุกทั่วถึงนะคะแล้วก็อย่ากลับบ่อยนะคะที่สำคัญคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะทำแล้วก็รับประทานเองเนี่ยเชฟแนะนำให้ใช้เป็น
น้ำมันหมูครับ
น้ำมันหมูนะคะ
เพราะมันจะหอมกว่าเนาะ
ใช่ๆแต่ว่าถ้าเกิดจะทำขายอยากใส่กล่องเก็บไว้นานๆไม่ให้มันหืนก็
น้ำมันพืชครับ
โอเคค่ะ
ทีนี้เราก็ทอดปลาไปเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าปลาจะสุกไปประมาณ 80% นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่ปลาของเราสุกไปแล้ว 80% นะครับ
ได้ค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็ทอดมาเป็นเวลาประมาณ 12 นาทีแล้วนะคะ คือจะบอกเพื่อนๆว่าอย่ายึดเวลาตามเรานะ เพราะว่าขนาดปลาของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันเนาะ ให้เพื่อนๆสังเกตดูแล้วกันนะคะว่าหนังเนี่ยจะต้องเริ่มกรอบแล้วนะคะ แล้วก็เคาะเคาะไปเนี่ยต้องเริ่มได้ยินเสียงนะ เห็นไหมคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ถือว่าโอเคแล้ว ที่เห็นเป็นแบบเศษๆ อันนี้ก็คือเป็นตะไคร้ที่เราซอยไว้นะคะ เดี๋ยวพอเราเอาปลาขึ้นมาแล้วเราค่อยมาเขี่ยออกได้นะ โอเค ทีนี้เราก็จะปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ยกปลาขึ้นมาพักค่ะ เวลายกปลาขึ้นมาให้เทน้ำมันออกด้วยนะคะ ตรงด้านหัวมันนะ เอามาผึ่งไว้บนตะแกรงแบบนี้นะคะนี่สังเกตนะเชฟเขาจะทำแบบนี้ คือพลิกหัวปลาลงนะคะ พอยกขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเขี่ยเอาตัวของตะไคร้นะคะ ออกให้หมดค่ะ แล้วก็พักเอาไว้จนมันเย็นสนิทเลยนะคะ เดี๋ยวพอมันเย็นสนิทแล้ว ค่อยมาดูกันต่อนะคะ ว่าเราต้องทำยังไงกันต่อค่ะ
Okay.
หลังจากที่ปลาสลิดของเราแห้งดีแล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาทำการทอดปลาสลิดให้กรอบอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนจะทอดนะครับ ให้เราทำการหั่นปลาสลิดออกก่อนครับ หั่นเป็น3ส่วนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แยกเป็น3ส่วนอย่างนี้นะครับ หั่นให้หมดทุกตัวเลยนะครับ หลังจากที่เราหั่นปลาสลิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราทำการตั้งกระทะครับ ด้วยไฟกลางไปทางอ่อนหรือไฟอ่อนเลยก็ได้ครับ ถ้าเกิดจะให้กรอบแบบเต็มที่เลยนะครับ แนะนำว่าให้เป็นไฟอ่อนครับ ตั้งกระทะจนน้ำมันร้อนด้วยไฟอ่อนแล้วนะครับ ทีนี้ครับของเราครับที่เราหั่นไว้เมื่อกี้นะครับ ขึ้นมาทอดครับ ค่อยๆทยอยทอดไปนะครับ ทอดด้วยไฟอ่อนเลยนะครับ แล้วเราก็ทอดด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่เราทอดปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับปลาสลิดทอดกรอบของเรานะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะว่าแบบเนี่ยมันแห้งแบบแห้งมากเลยนะคะ แห้งทั่วถึงแบบสุดๆเลยนะ ข้างในเนี่ยก็จะแห้งมากนะคะ คือวิธีการทอดแบบ2ครั้งแบบเนี้ยมันจะช่วยให้เก็บไว้ได้นานนะ เพื่อนๆอาจจะหากล่องนะคะ แบบนี้มาใส่ก็ได้นะ คือจะเป็นกล่องแบบอื่นก็ได้นะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครชอบเลยนะคะ นี่อันนี้เราใส่ให้ดูประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีฝาที่เป็นฝาโดมนะมาปิดเอานะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใส่กล่องแล้วปิดสนิทสนิทนะบอกเลยนะคะว่าอยู่ได้เป็นเดือนนะคะ เนี่ยเพื่อนๆใส่ฝาปิดแบบนี้นะ คือแบบเอาตรงๆนะ ตัวเราเองอะ่ะเราเคยลองแบบที่ไม่ได้ใส่ตู้เย็นเลยด้วยซ้ำนะ ก็ยังเก็บไว้ได้เป็นสัปดาห์เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดจะให้ดีก็แช่ตู้เย็นแล้วกันเนาะเพื่อความชัวร์นะคะ นี่ใส่แบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ส่งขายไปได้ทั่วเลยนะคะ ก็เป็นแบบปลาสลิดแดดเดียวทอดกรอบนะคะ อันนี้ก็เป็นไอเดียนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะแบบทำเก็บไว้ทานนานๆนะคะ หรือว่าเพื่อนๆที่อยากจะหาทำของขายโดยที่สามารถจะส่งขายไปได้ทั่วประเทศมันไม่เสียง่ายๆอ่ะแบบนี้ก็คือค่อนข้างโอเคเลยนะคะ เมนูนี้นะคะเราอาจจะไม่ได้บอกต้นทุนนะ เนื่องจากว่าปลาที่เราได้มาในวันนี้เนี่ยทางเพจของสจเก๋าเขาเป็นคนส่งมาให้เรานะเขาส่งมาให้เราลองชิมดูนะคะ เราก็เลยเอาลองมาทำให้คุณผู้ชมดูด้วยนะ เราก็ไม่รู้ว่าต้นทุนเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตข้ามต้นทุนไปแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาชิมให้ดูดีกว่านะคะ ว่ากรอบจริงหรือเปล่านะคะ นี่โอ้โห น่ากินฝุดๆคือแบบดูความแห้งนี่สิคะเห็นไหม มันดูแห้งแบบ แห้งดีอ่ะแต่ว่ามันจะไม่แข็งนะ เนี่ย ดังกรอบ กรอบแกรบ นี่ คุณผู้ชมได้ยินเสียงหรือเปล่าเนาะ เนี่ยเห็นไหมคะแต่ว่ามันไม่แข็งนะ เนี่ย กรอบดีมากเลยอ่ะ คือถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมขยันนะ เลาะก้างออกให้ลูกค้าหน่อยนะคะ เนี่ยเห็นไหม มันแบบมันแห้งดีนะแห้งแบบ คือถ้าเกิดว่าทอดรอบเดียวแล้วจะเอาให้มันแห้งขนาดนี้มันไม่ได้นะคะ อร่อยมากเลย คือเราจะบอกนะว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมใช้ไฟกลางหรือไฟแรงเนี่ยมันจะไหม้ก่อนแล้วมันจะออกขมเลยนะคือถ้าไม่รู้วิธีนี้นะแล้วคุณไปทอดปลาสลิดแบบกะเจ้ากรอบๆบอกเลยว่ามันจะออกขมนะต้องใช้วิธีนี้นะคะต้องใช้ไฟแบบกลางค่อนไปทางอ่อนแบบที่เราบอกแล้วก็ทอด2รอบแบบนี้จะไปหวังว่าทอดรอบเดียวเพื่อให้มันกรอบไปเลยไม่ได้นะคะต้องรอให้มันเย็นก่อนด้วยนะแล้วค่อยทอดรอบ2นะไม่อย่างนั้นมันจะออกขมแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคุณทอดรอบแรกไม่ได้ใส่ตะไคร้ลงไปด้วยนะปลาสลิดมันมีกลิ่นคาวที่แบบว่าโอ้โหคาวแบบมากเลยอะคาวจัดเลยถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ตะไคร้ลงไปนะมันจะแบบกลิ่นมันจะแบบแปลกๆอะคือมันจะคาวโอเคกลิ่นปลาสลิดมันมีกลิ่นที่ค่อนข้างจะเป็นเฉพาะตัวของมันอยู่แล้วอะเนาะแต่ว่ามันจะเหม็นเกินไปอะถ้าเกิดว่าคุณใส่ตะไคร้ลงไปปุ๊บเนี่ย มันจะไม่แข็งเกินไปนะเนี่ย แล้วกลิ่นอ่ะ อร่อยมากเลย แล้วกลิ่นอ่ะคือไม่เหม็นเกินไป คือบางคนเขาจะไม่ชอบอะไรที่มันคาวเกินอ่ะคุณนึกออกไหมแต่อันเนี้ยคือกลิ่นหอมปลาสลิดยังอยู่นะ เราไม่ได้ใส่เยอะจนมันกลบกลิ่นนะ กลิ่นยังอยู่หอมนะคะ แต่ว่าพอกินแบบเนี้ยคือแบบ มันไม่คาวเกิน มันทำให้แบบเผื่อบังเอิญบางคนเขาไม่ชอบเขาก็ยังกินไหวนะคะ เอาละค่ะก็หวังว่านี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะคะ ที่เอาไว้ให้เพื่อนๆทำรับประทานกันในช่วงกักตัวนะคะ เก็บไว้ได้ยาวๆเลยละค่ะ หรือว่าใครที่อยากจะทำขายนะคะก็ทำได้เช่นกัน เดี๋ยวเราจะโพสต์รูปสำหรับปลาสลิดทอดกรอบอันนี้นะคะ เอาไว้ที่ Facebook Fanpage ของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากไปทำขายก็สามารถเอารูปเนี่ยไปโพสต์ขายได้เลยนะ เราไม่คิดค่าลิขสิทธิ์ภาพค่ะ พิเศษสำหรับคนดู channel เราเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ